นะครับ จะ สังเกตเห็นว่าใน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 เนี้ยนะครับ เห็นไหมครับ
อือฮึ
มีทั้ง พวกแมลงต่างๆนะครับ มีส่วนของแมลงปอ นะครับส่วนของตั๊กแตน เราจะสังเกตว่าในความเป็นจริงแล้วเนี่ย แมลงพวกนี้มีประโยชน์ทั้งนั้นเลยนะครับแทบจะไม่มีตัวเพลี้ยเลยนะครับมีมีน้อยมาก ก็ถือว่าระดับนี้เนี่ยยังอย่างเงี้ยครับอันนี้คือแมงมุมนะครับ ตัวนี้แมงมุมที่กินกินกินเพลี้ยนะครับกินแมลงที่จะเป็นโทษ
อืม ค่ะ
เอ่อเราดูเนี่ยประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนใหญ่เป็นแมลงที่มีประโยชน์ทั้งนั้นเพราะฉะนั้นแปลงนี้ยังไม่มีความจำเป็นที่จะต้องพ่นยาเคมีใดๆไม่จำเป็นต้องใช้ใช้สารเคมีอะไรทั้งนั้นนะครับ ลองดูเอออันนี้เยอะหน่อย เอาไปปล่อยที่เดิมเลย เอาไปปล่อยมันอยู่ต้นไหนปล่อยต้นนั้นเนอะ อ่ะไปละชีปะขาวบินไปอันนี้อันนี้ศัตรูบินไปตัวหนึ่ง
อืม
อ่าตั๊กแตนนะครับ เนี่ยครับพวกนี้ อ่ะพวกนี้ก็เป็นแมลงที่มีประโยชน์ทั้งนั้นเลยนะครับจะมีก็แต่ตั๊กแตนตัวนี้นะครับตั๊กแตนหนวดสั้นที่จะเป็นศัตรูศัตรูข้าวนะครับกินยอด
อืม
นะครับแมงมุมเยอะเลยนะครับ หลาย
แมงมุมนี่มีประโยชน์เหรอคะ?
มีประโยชน์ครับจับกินเพลี้ยนะครับจับกินแมลงต่างๆที่เนี่ยครับ
อืม
เกือบทั้งหมดเลยเป็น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 แมงมุมนะครับ มีตั๊กแตนบางส่วน
อืม
เนี่ยครับ เห็นไหมครับว่าแมงมุมเนี่ยหายห่วงเลยถ้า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 เจอขนาดนี้นะครับ
อืม
อย่างนี้เนี่ยไม่ต้องพ่นยาอะไรทั้งนั้นเลย
อืม
ไม่ใช่เฉพาะนาอินทรีย์นะครับนาปกติเนี่ยก็ไม่ต้องใช้สารเคมีใดๆถ้ามีแมงมุมเยอะขนาดนี้ปัจจัยอย่างที่ผมบอกให้เราเราเราสบายใจได้เลยว่าไอ้พวกนี้แหละครับเป็นตัวที่ช่วยฆ่าแมลงในนา